บันเทิงรายวันสวัสดีครับ เอาแล้วไง โดนลือสนั่นนายณภัทรต้องห่างจากใบเฟิร์นจนร้องไห้ พระเอกหนุ่มนายณภัทรถูกตัวแม่ชมพู่อารยาจี้ถามว่าเวลาใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไปไหนไกลๆนายร้องไห้จริงไหม เกี่ยวกับเรื่องนี้นายได้เปิดใจผ่านรายการสามแซ่บว่าไม่จริง ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันก็มีพอไม่ได้เจอกันนานๆ เราไปถ่ายละครเช้าเย็น คือบางทีเวลามันชนกันซึ่งชมพู่อารยาถามต่อว่าก็มีงอแงบ้างนิดหน่อยใช่ไหม ด้านนายณภัทรตอบว่าก็มีบ่นให้พี่หนุ่มฟังบ่นคิดถึง นอกจากนี้นายณภัทรยังเผยอีกว่าก็พยายามจัดตารางเวลา มีเวลาได้เจอกัน ทั้งคู่ก็ทำงานหน้าที่เราเพื่อไม่ให้กระทบกับงาน มีอะไรก็พูดคุยเข้าใจกัน ถ้าว่างก็เลิกงานไปกินข้าวปกติ ท้ายสุดยังบอกอีกว่าบ้านที่สร้างหลังใหญ่เบ้อเริ่มใกล้เสร็จแล้ว แต่ไม่ใช่เรือนหอนะจ๊ะ เป็นบ้านที่สร้างไว้อยู่กับแม่หมูพิมพ์ปากาจ้า ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ